สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง ขั้นตอนการทำนาดำเนาะครับเนาะ การทำนาดำนี่ปีนี้เนาะครับ ผมเพิ่งเฮ็ดปีแรกผมก็บ่รู้ว่า มันจะ คุ้มค่า สำหรับค่าแรงที่เราลงทุนไปบ่เนาะครับเนาะ แต่ว่าผมเชื่อว่า มันก็ต้อง ได้ อยู่หั้นล่ะครับ แต่ว่าสิได้หลายได้น้อยนี่ขึ้นอยู่กับการดูแลเนาะครับเนาะ นาที่จะผมจะเฮ็ดนี่ในปีแรกนี่มันจะเป็นนา ของเฒ่าพ่อเนาะครับ จำนวนสามไร่กว่าๆเนาะครับเนาะบ่หลาย ปีนี้ได้ทำการดำเอาเนาะครับเนาะ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเคยหว่านเอาแล้วมันบ่ค่อยได้ผลผลิตปานใดเนาะครับเนาะ เพราะว่า หนึ่งการดูแลผม บ่ทั่วถึงเนาะครับ หมายถึงว่าคุมหญ้าบ่ได้อิหยังหลายต่างๆหลายเหตุหลายปัจจัยเนาะครับเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ผลผลิตน้อยเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยตัดสินใจโดยที่ว่า เปลี่ยนวิธีการเฮ็ดใหม่เนาะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดนาสามไร่กว่าๆนี่สิได้ผลผลิต หลาย หรือว่าพอกินพอขายเนาะครับเนาะ โดยที่ว่า เฮ็ดบ่ต้อง ใส่ใจมันปานใดแต่ว่าก็ใส่ใจอยู่เนาะครับเนาะ ก็สิได้ทำการดำมื้อนี้ล่ะครับสำหรับนาผมมื้อนี้ จ้างคนดำเนาะครับเนาะลงทุนไปแล้ว จ้างคนดำห้าคน ก็บ่รู้ว่าห้าคนนี่สิสิใช้ระยะเวลาการดำจักมื้อเนาะครับเนาะสำหรับ สามไร่ เพราะว่าผมก็เพิ่งเฮ็ดนาปีแรกผมก็บ่รู้รายละเอียดว่า มันสิใช้ เวลาจักมื้อเนาะครับเนาะแต่ผมก็ตีไว้สองมื้อนี่ล่ะครับ เพราะว่าผมได้จ้างรถไถเพิ่น มาปั่นดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอเบิ่งครับว่า มันสิประสบความสำเร็จบ่ในการทำนาดำปีแรกของผมปีนี้ ทุกอย่างลงทุนลงแรงด้วยตัวเองเบิดครับจ้างแต่รถเพิ่น มาปั่นกับคนมาดำส่ำนั้นเนาะครับเนาะ ก็ค่าแรงกับ การลงทุน ก็พอปานกันเนาะครับเนาะส่ำว่าคนละครึ่งเนาะครับ ถ้ามันประสบความสำเร็จหรือว่า บ่ประสบความสำเร็จจั่งใดผมสิมาอัปเดตใหม่เนาะครับเนาะ ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นตะกร้านะครับเนาะผมทำการ หว่านไว้เพื่อจะมาดำในนานะครับ ก็งามดีอยู่ครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิใช้กล้าหลายปานใดเนาะครับเนาะ ก็ถือว่า ต้นงามอยู่ครับ กำลังสิแข็งเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามในเด้อครับสำหรับ ช่องใหม่อย่างผม การทำนา โดยการดำปีแรกเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ ฝากติดตามในเด้อครับ ขอบคุณครับ